สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ก็คือว่าพี่คนในหมู่บ้านแกขับรถไถตกลง ไม่ใช่ตกลง ติดลมนะคะ ติดลม ที่นี่ แกให้น้องมาดึงให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เนี่ยบ้านนี่มีแต่ดึงรถเด้อ <laughs> อันนี้คือคนในหมู่บ้านแกขับติดลมเองเนาะไม่ได้พ่อไม่ได้เป็นคนติดลมนะคะ ทุกคน <laughs> นู่นนะคะ ติดลมตะแคงข้าง โอ้ พี่เลี้ยงคือเท่แท้ขับรถติดลม
เออติดลมเลยเหรอ ติดโคกเนาะ
<laughs>
รถติดใต้ติด ติดใต้ติดใต้ติดใต้อ๋อเนี่ยติดตะโพไล่ไปแล้ว
อันนี้เป็น40เซตแรงนะคะคันนี้เนาะ ของนางเป็น60แรง มันตะแคงขางนะคะ
โอ้พัน
เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน พี่แววล่ะพี่เลี้ยง
พี่แววไป ทำขึ้นด้วยเลย
อ๋อ โอ้ ครึ่งล้อเลยแฮะ
ไม่ได้ใส่สูเลยลักษณะนี้ ลองดูก่อนเนาะ มันจริงมันจะแข็งแล้วเด็ก วิ่งก็
พี่เอาสโลสองแต่เบียเอาสโลหนึ่ง
ก็ไม่ช้ากว่าเด้เอาสองด้วยกันก็ได้
ลาครับ ขึ้นไหม ขึ้นแหละ ดินมัน เออ ขึ้นอยู่ แบบง่ายได้ อย่างง่ายได้ ขึ้นโคตรง่ายเลยเดี๋ยวไปดูหลุมก่อน มันเป็นดินไอ้นี่นะคะทุกคน เลเล ก็ขึ้นแป๊บเดียวนะคะไม่นาน เออ คือเท่แต่วะ รวดเร็ว ก็ปานได้ มาถึงแค่นี้เลยแล้วก็กลับบ้าน น้องก็จะ <laughs> แป๊บเดียวนะเอา ไป ไป ไปงูอย่างเหม็นขี้ไก่อะเวท ไปครับ ชิวครับชิว อ่ะอย่าบอกนะอัดวิดีโอเมื่อกี้ไม่ได้อัด ขำเลยนะนี่ ใครสนใจอยู่แถบประคำจ้างไปไล่ขี้ไก่ได้นะคะ อันนี้คือรถไล่ขี้ไก่เนาะ ไปครับ จอดตรงนี้แหละ โอ้ รถรับส่งโคตรดีเลย
คือง่ายเนาะ
คือง่ายเองเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน รวดเร็วทันใจ ไม่เห็นนานเลย เราก็จะกลับบ้านกันนะคะทุกคน รถจอดไว้ฝั่งนู้นเนาะ โอ้ยทุกคน ขาสั่นเลยแหละ ก็ แป๊บเดียวนะคะ ก็ไม่คิดว่า ที่แรกคิดว่าจะดึงนานเนาะแต่ที่ไหนได้แป๊บเดียวเอง เออ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว ตอนบ่ายนี่เรามีเรียนนะคะ เราแต่ว่าน้องจะไปขายมันต่อเนาะแต่ว่า นางมีเรียนนางก็อดไป เดี๋ยว กลับบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ มันน้อยมากนะคะ คือแป๊บเดียวเนาะ ไม่นานประมาณ 3-4 นาทีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย